เข้าอ่ะเนี่ยนะ
โอ้ย ป่าน้อยมากมาอุ้ยไปยังดิ่งไปอย่างนั้นน่ะ
อืม ถ้าดูปลายังอยู่เลย
เราปอกเปลือกหมดแหละ ไม่ต้องสงสัยนะเฮียนะ
แล้วมันกินในตรงนี้นะ
ไม่เป็นไรเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เรียบร้อยแล้วไอเนี่ยเหยื่อก็ไม่มี หมึกกินหมดแล้ว เรียบร้อย
ไม่มีตัวแล้วนี่หว่า
เอาเมื่อกี้มันยังสวนอยู่เลย
ใช่อะเดี๋ยวนี้มันไม่มีตัวแล้วว่ะ
หลุดอีกแล้ว
เออ
โอ้ยเนาะ
อะไรปลามันกัดไม่เข้าอ่ะเนี่ยนะ
โอ้ย ป่าน้อยมากมาอุ้ยไปยังดิ่งไปอย่างนั้นน่ะ
อืม ถ้าดูปลายังอยู่เลย
ตาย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 
ปลาเหยื่อยังอยู่เลยเห็นป่ะ
โอ้ย
ผมว่ามัน มันจะเห็นป่ะ กัดไม่เข้ามันนะเห็นป่ะ
กัดเนี่ย
เออ
ปลาเล็ก
อืม
กัดไส้แตกเลย
อืมโทษผมไม่ได้นะ
ไม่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 มันโทษใครไม่ได้หรอก
ดีแล้วผมไม่วัด
พวกผมรักแล้วอยู่แล้ว
คิดว่ามันอยู่แล้วเนาะโอ้ยยังไปแอแอแอเขาใจเย็นตึ๊บเลยว่ะ
เออ ใจเย็นแล้ว นี่มันอะไรอ่ะ
ทำไมไอ้ชัยไม่สนเลยรอบนี้ไม่สนเลยเหรอให้คนอยู่ไกลวิ่งมาก่อนเหรอให้เฮียตีวิ่งมาเหรอ
เพราะว่าจาก แกว่าบอกแล้วมาเอาปลาน้อยเราอ่ะ
เออ โอ้
ไม่เป็นไรหรอก
ปลาเล็กครับ
อืม
มันกัดไม่ขาด
ใช่
กี้บอลขอปลาอะไรก็ไม่รู้
ไม่แค่ไอ้แรดปลาอินทรีแหละมันแต่มันกัดไม่ขาด
ตัวเล็กกว่าเด็ก
อืม ถ้าถ้าถ้าเป็นปลาไอ้เลือดมันก็จะตอนนี้เกล็ดถลอกปอกเปลือกหมดแหละ ไม่ต้องสงสัยนะเฮียนะ
แล้วมันกินในตรงนี้นะ
ครับ ไม่เป็นไรเอาใหม่ นี่ ปลาเล็ก
ปลาเล็กแต่ไม่ใหญ่
อืมนี่ก็หมึก หมึกก็เล็ก ปลาก็เล็กโดนกัดแล้ว หมึกก็เล็ก ไม่เป็นไรมีปลามีปลากินเป็นถัง
หำเล็กไหม
หำก็เล็กครับ เล็กไว้อะ
ไม่เล็ก
ไม่เล็กเออไม่ยอมรับ
ประคอประคอ
โอ้ย
ติดมาแล้ว
อืม
น้องน้อง น้องเอาถุงลอกให้หน่อย ถุงขาวๆอ่ะถุงพลาสติก
อันนั้นด้วยลูก นี่หรอก โอ้ยปลาแม่งมากินตอน เนี่ย
ตอนเย็นเนี่ยเหรอ
เออ เอาปลาเก๋าออกมาให้พ่อ อืม เก๋าใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ย ตัวแรกเลยโดนตัวแรกเลย
เหรอ
อืม
เกือบเกือบ
ไม่ใช่น้อยๆเนี่ยปลา ปลาครับผลงาน เขา โขดนั่นแหละ โขดเดิมอ่ะ
อืม
กินโคตรดีปล่อยปล่อยตั้งเยอะ ปล่อยอ่ะโอ้โหกินเบิ้ลสองเบิ้ลสามเนาะไม่ได้ถ่ายคลิปตอนอัดปลาอืม
ไอ้เก๋าเนี่ยนะ
เก๋าแยกปลาเก๋า
พอไปดิเนี่ย
ฮะ
เนี่ยปลาเหลืองไงตัวเบลอ
ยังไงเขาได้ล่ะ ได้โอ้ยได้สามตะกร้าชัวร์เลย โอ้ปลาเก๋า อืม ไปโกยน้ำแข็ง
โอ้โดนกัด
มาระวัง มันไอ้นั่นน่ะปล่อยหมดแล้ว ขับคว่ำเลย ไม่เอา มันเยอะ ครับ นี่ไงหอย โอ้ยจับหอย
เออเนี่ยแหละหอยอย่างนี้แล้ว
นี่เหรอ โอ้ยจับหอยนี่ไงหอยอ่ะ
อันนี้โลเดียว
อันนี้ที่ต้มแล้ว
นี่โลเดียว ต้มแล้วได้ที่นี่กี่โล
ใช่กินได้โล
ฮะ
ไอ้อะ อันนี้โลครึ่ง
โลครึ่งใช่ไหม
ครับอันนี้เอามาโลครึ่ง
เอาสิบโล
นู้นเอาที่ไว้แล้วเขาแพ็คไว้ให้แล้ว
อ๋อ
เออ สายตัวตัวใหญ่ๆ ในหลุมนี่ก็ อืมเอา โคตรสะใจเลย
ฮะ
โคตรสะใจเลย ตกไป
ปลาแดงอ่ะโอ้โห
โอ้โห นึกถึงไอ้ชุดไอ้นาโดอ่ะถ้าตกปลาอย่างเงี้ย เหมือนกันเลย
อันนี้ขึ้นหน้าไป
เดี๋ยว อืมโอ้ เอาเอา เอาอันนี้มาล้างไหมลูก สายยาง ลากสายยางมาล้าง ไม่ไปเอาปลาตอนไหนอ่ะ ไปเอาปลากันตอนไหน นี่ ฮะไปเอากันตอนไหนเราตกไม่เท่าไหร่นะข้างหลังนะ
แมนอยู่ครับพวกเขาเดี๋ยวนั่งคุยกัน
อ๋อ
เออ จะนั่งคุยกันไรสาระ
ใช่
มา อืมอืมนกกระลิงกัน
ดูยังใต้นั้น
ดูแล้ว เอามาแล้ว ฮะ ถุงอะไรครับ ถุงหูหิ้วที่เอามาเมื่อกี้อยู่ไหน ไอ้ถุง ไอ้ถุง สีน้ำตาลอ่ะที่ใส่ใส่หมึกไปแล้วเหรอ
ใช่ใช่ที่ผมยังติดอยู่ตรงนี้เลย
ฮะ อ้าวเฮีย เดี๋ยวขึ้นไปถ่ายรูป เฮียเพิ่งเทนะครับ
น้ำแข็งก่อนไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเพิ่งเทถ่ายรูปก่อน
อ่า
ไปจับลูกปลา
กินล้อมแหลมล้อมแหลมมาเป็นตะไดเนาะนายเนาะ
โอ้ยเก๋าตะกร้าเนี่ย
ต้องต้องต้องปูพื้นก่อน
โอ้ต้องเอาปลาทรายแดงๆขึ้นไว้ข้างบนดิ ตัวใหญ่อ่ะ
นี่ไงอุ้ยเอางี้เลยให้เขาเห็นเลย
เอออย่าไปเอาใหญ่ๆเดี๋ยวมาทำไมมีแต่ปลาเล็ก
อ่า อ่านี่
ไทย
เขย่าเขย่าให้เห็นเลยนี่
เออ
เออเอาอย่างนี้แหละ เขารู้แล้วนี่เซียนปลาเล็กมาเอง <laughs> เอาขอสักขอขอแคปภาพสักแคปหน่อยอ่ะ อ่ะ
ใช้ใช้บอกไอ้บอลมึงอ่ะ
อืม
มึงจะได้ติดกล้องว่า
เอ อ
ไม่ไม่ผมไม่ต้องถ่ายหรอก
นี่
มาเลยมาเลย
อืม
ผมไม่ต้องถ่ายผมไม่ต้องถ่าย
กลัวกลัวอะไรเราตกมากับมือ
อ่า นะครับ อ่า
เพราะตอนนี้ตำรวจกำลังตามหาผมอยู่
ไอ้ยะหนึ่งสอง
ไอ้ที่ยิงที่เมืองเพชรเหรอ
อีกทีครับ กันพลาด
ใช่
ความมุมสูงกันเหนียว โอเคครับผม
ให้ใช้
โอ
เอาเอาป้ลาเอาปลาแล้วใส่ถุงอะ
เอา
เดี๋ยวจะได้ชี้ง่ายไอ้ใช้เนี่ย
เอาน้ำแข็งก่อนเนาะ เอาเอาจะคัดเอาอะไรก็เอา
เอาปลาเล็กแล้วกัน
น้ำแข็งไม่น้ำแข็งลองปูพื้นก่อน
แป๊บหนึ่ง
ก็เอาตะกร้านี่แหละพูดง่ายๆอ่ะ
ใช่
ใช่ก็พี่พี่คัดไงนี่น้ำแข็งปูพื้นเดี๋ยวเขาเท